ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ 25 กันยายน ตอนนี้โชคชะตาได้หมุนละ หมุนพรหมลิขิตมาหาคุณละ แต่มันเป็น The Devil คือเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันพัฒนาการกันเอากันจากหัวไม่ได้ ลักษณะของเขาจะเป็นคิงเหรียญคือคนที่มีพร้อมฐานะดีแล้วมั่นคงแล้ว ไม่จำเป็นต้องรวยมากนะ แต่ฐานะมั่นคงไม่ลำบาก เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็มีไหวพริบดีมาก เขากำลังจะมาให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มหน่อย ได้เรือมีเจเชียนซ้ำคนนี้สุดๆสุดยอดของสุดยอด เก่งฉลาด มีเสน่ห์ คนที่เคยลับๆล่อๆในความสัมพันธ์ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจ กำลังจะกลับมาแล้ว เขา ไปทำตัวเองให้ดีพร้อมแล้ว เป็นคิงเหรียญแล้ว เป็นคนที่พร้อมทั้งฐานะและจิตใจแล้ว เขากำลังจะกลับมาแล้วนะคะ คิดดีๆนะ ก็ใช้ใจคิดนะคะ สวัสดีชาว